สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ครับผม จะมีแนวทางตัวเลขสายบนครับพี่น้องเนาะสายบนครับก็คืออาจารย์เซียนเขาใหญ่นี่เพิ่นจะมา คัดเลขให้ลงเด้อครับผมให้น้อยลงครับพี่น้องเนาะครับก็คือบ่ถิ่มเลขชุดเก่าครับพี่น้องแต่ว่าสิตัดให้น้อยลงครับ110หน่วยเอาแบบ เน้นๆครับพี่น้องเนาะ ครับจังใดงวดนี้ก็อย่าเผลอได้อครับผมงวดว่างหันอาจารย์เพิ่นก็เว้าอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นสู่สัญจรบ่ได้ครับผมครับที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีครับงวดนี้อย่าเผลอครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ9มาเชียร์ครับ และ FC ที่ติดตามที่รักทุกท่านนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับยังไงก็ขอวอน FC ให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ครับ ครับผม
FC ยิ่งน้อยอยู่เนาะ
ครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปพิเศษให้
ครับ
คิดว่ามองเห็นทางแล้วแหละ ว่าจะต้องแก้ตัวได้
ครับผม
ครับ อากาศเย็นเนาะ2 วันเนี่ย
โอ้ยอากาศเย็นเลยอาจารย์ครับผม ฝนกับครึม
เมื่อวานนี้ใส่เสื้อแขนสั้นนั่งทำงานหนาวหมดวันเลย
ๆครับ
วันนี้เลยใส่แขนยาวยังไม่ถอดเลย
ครับผม
ฝนตกมาโมแมะโมแมะพอเป็นก็ เซียนหนองคายบอกนั่นแหละ
<laughs> ครับแม่นเลยครับผม
อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ครับ
ห่างกัน60 โล70 โลเอง
ครับผม
ครับว่าจะมันสรุปหลักร้อยให้ FC จาก3 ตัวครับผมงวดนี้
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเลขประชันกัน
อาจารย์อยู่นี่ประชันเลขความได้ครับผม
ครับ หลักร้อยผมสรุปให้จาก5 ตัวเหลือ3 ตัวนะครับ289
289
ครับ หลักสิบวางเหมือนเดิม4 ตัวเดี๋ยวค่อยดึง3 ตัวนะครับ
ครับ
2 3 4 7
2347
หลักหน่วย2 6 8 9
2689
ครับ ตามสูตรหลักร้อยชี้เป็นเลขคู่นะครับผมเนี่ย
ครับผม
เน้นไปที่2 กับ 8หลักร้อย
ครับ
2 เด่นสุดๆนะหลักร้อย
ครับผม
หลักสิบก็ชี้ไปที่เลขคี่ผมมีสูตรเลขคี่ใหม่อยู่ใช้ได้อยู่
เลขที่3กับ7
แต่น่าจะเหลือ7 ตัวเดียว
ครับ
เพราะว่า3ยังดูไม่สวยเลขน่าจะออกคู่กับคี่นะงวดนี้ ครับวางชุด2ตัวเดี๋ยวไปวางกับเลขประชันเนาะ
ครับผม
เพราะมันจะเป็นชุดเดียวกันยังไง มันจะได้ไม่ซ้ำกันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็เอาหลักหน่วยผมนี่แหละไปเข้าคู่กับเลขประชันหลักสิบ
ครับผม
ครับ
หลักหน่วยอาจารย์เร่งไปตัวใดครับ
ประชันห ลักหน่วยเป็นเลขคู่เล็งไว้6กับ8เต็มที่เลย
ครับ
ครับผมยังไงก็ต้องออกคี่กับคู่งวดนี้
ครับ ที่คู่
ครับผม ครับ คี่กับคี่คงยังเป็นไปไม่ได้ อยู่ที่ว่าจะหามหรือจะออกแบบปกติแค่นั้นแหละครับ
ครับ อาจารย์ก็คือจะเอาไป ประชันเลขกับแม่ FC ใจดีที่น้ำเชียร์ลงได้ครับผมครับเพื่อจะมีหลักสิบแม่นๆครับพี่น้องเนาะ กับหลักหน่วยหาตัวเอา4ตัวครับผม
ครับ
ของเพิ่นจะเป็น 037ครับผม
อันนี้เอาประชันหลักสิบ3ตัวก่อน
ครับ
หลักสิบของผมเองมีดึงมา247ครับ
247
ครับของแม่ FC มี037
ครับผม
ครับชนกันเด่นไปที่เลข7เลยครับหลักสิบ
ชนเด่น7ครับพี่น้องเนาะ
ครับเข้าตำราเลขคี่
หลักสิบ ครับผม
จับชุด2ตัวให้ FC 72 76 78
72 76 78
ครับ3ชุดเน้นๆเลยครับงวดนี้
โอ้3ชุด
ครับผม ชุด3ตัวมี276
276
876
876
278
278
878
878ครับ
ครับเน้นๆให้2ชุดครับถ้านอกเหนือจากนี้ FC ไม่ถูกใจก็จับเอาจาก หลักสิบหลักหน่วยผมได้16ชุดนั้น
ครับผม
ครับหรือจะเอา12ชุดก็ได้ครับ9ชุดก็ได้
อาจารย์เน้นนั่น7ชุดใดครับผมเลข3ตัวข้างหมักหมดเลย
สามตัวเน้นหลักร้อยครับหลักร้อยเน้น2ครับ276กับ278ครับ
ครับ
ครับ878ก็สวยหามไว้
ครับผม
ก็ซื้อลอตเตอรี่หมดแล้วแหละ2-3คู่เนี่ย
ครับ
ครับยังไงก็ ให้ FC มองเห็นทางนะวันนี้
ครับผม
เพราะว่าหลักสิบมันก็เข้าสูตรคู่คี่เป็นเลขคี่พอดีไง ครับ งวดที่แล้วมันก็ได้เลขคี่แต่ผมเป็นลันดาเอาไปดึงเลขคู่
แต่ว่าผมเบิ่งเนี่ยมันอาจารย์สีส้นเพิ่นมี3กับ7เนาะ
ใช่ใช่3 กับ7
แต่ว่าอาจารย์ เรียกที่7ครับผม
ก็เอา3กันให้ FC อีกสักหน่อยก็ได้สัก3ชุด
ครับผม
32 36 38เป็นชุดรอง
32ครับผม
ครับ
ชุดรอง
เผื่อมันผิดพลาด
ครับ เพราะว่าชนกัน 3 กับ 7 นะครับผม
แม่นแม่น
อาจารย์ก็มี 2 3 4 7 แม่ FC เพิ่นมี 037 ครับ
ใช่ใช่ ก็ชนกัน 3 กับ 7
ครับ
ก็หกชุดไม่มากหรอกครับ มันออกมาเนี่ยได้เงินแน่นอน
ครับ
ครับ
ก็คือเลขจะเป็นคี่คู่นะครับผม ถ้าเข้าตามล็อกนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ คี่คู่ครับ
แม่นแม่น ได้เงินแท้งวดเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้ FC ที่ติดตามอยู่ก็ลงทุนสักนิดสักหน่อย
แม่น เลขบ่หลายคู่
อย่าเพิ่งปล่อยผ่านไป
เลขไม่หลายคู่เด้อครับพี่น้อง เพื่อได้สามตัวตรงๆ ครับ ครับพี่น้องเนาะ ครับ
ประวัติผิดแล้วก็ไม่ผิดซ้ำอะ
ครับผม
ครับ
ครับ เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม บัดนี้ครับ
ครับผม
ครับ จั่งค่อยมาอีกโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งครับผม
แม่นแม่น โอเค
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นมีที่เด็ดให้เด้อครับผม ปะทะกับเลขแม่ FC ใจดีครับ หรือว่าแม่น้องเอวาที่น้ำเชียร์ลงแล้วครับผม หลักสิบบนนี่ครับพี่น้องเนาะ 037 ชนอาจารย์อยู่ 3 กับ 7 เอา ชุดเลข 110 หน่วยอาจารย์ได้อครับผม ครับ ร้อย 289 ครับพี่น้องเนาะ เน้นเลขคู่ก็จะเป็น 2 กับ 8 10 2 3 4 7 ครับ จะมีเน้นก็จะเป็น 3 กับ 7 ครับผม ติดติดคี่ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็หลักหน่วย 2 6 8 9 ครับ ก็เน้นไปที่ 6 กับ 8 ครับ เพิ่นวางเลขชนกันก็จะมี เอาตอนแรกเพิ่นให้ 7 ครับพี่น้องนะ ชน 7 จริงๆ ก็มี 3 อีกตัวหนึ่งที่ชน เพิ่นก็เลยสำรองไว้ครับผม เน้นๆ สิเป็น 72 76 78 ได้ครับผม รอง 32 36 38 ครับ ชุดสามตัวตรงครับพี่น้องเนาะ 276 876 278 878 ครับผม เอา ติดไปนำอาจารย์จักหน่อยครับผม ชุดสามตัวตรงๆ ครับ สี่คู่เท่านั้นเด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งครับ เน้น 276 278 876 ครับผม ครับ เอา ถ้าเลขสูตรของเพิ่นคี่คู่ไม่พลาดครับพี่น้องเนาะ ครับ หลักร้อยคู่ หลักสิบคี่ หลักหน่วยคู่ครับผม ถ้ามาตามนี้ก็ไม่พลาดครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกันครับ 16 มีนาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ